ดูสนามตั้นก่อนนะครับดูสายไฟซะก่อน สนามบินบ้านตั้นนะครับ บินอยู่นู่นนะครับ บินอยู่ยอดนู่นสูงประมาณเกือบร้อยเมตร นี่ตั้นครับดูแปดขวบดับเด็กแปดขวบบินก็บินอยู่นี่ครับ อ๋อ เสียตั้นครับเสียตั้น ดูสนามบินตั้นซะก่อนมีแต่สายไฟครับ เดี๋ยวให้ดูตอนลงนะครับจะลงยังไงเดี๋ยวก็รู้ ยอดกับเสาไฟข้างกับต้นมะม่วง เรียบร้อยครับ เสาไฟล้วนๆนี่ครับ ด้านข้างกับถนนนะครับดูรถวิ่งอยู่ เสียตั้นขั้นเทพนะครับตอนนี้ ตาเธอบางนี้หน่อย ครับเสียตั้นบินอยู่นะครับโอเค สูสามสิบ โอเคเดี๋ยวจะลงแล้ว ตั้นถ่าย โอเคครับผ่านนะครับ